หนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
ห้าโมงเย็นกับอีกสิบเก้านาทีนะคะจริงๆกำลังจะยี่สิบแล้วในวันที่เป็นวันศุกร์ที่เรียกว่ารถอาจจะติดในบางพื้นที่แต่ฟ้าค่อนข้างสดใสนะคะเชื่อว่าทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าอ่ามีแรงที่จะไปไหนตอนไหนและเย็นนี้หลายๆคนอาจจะกำลังจะเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงโน้นอย่างที่เราคุยกันกับคุณผู้ฟังถ้าคุณจะไปไหนต่อ ไปทานข้าวก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวต่อ อันนี้อันหนึ่งนะ เมาไม่ขับ แล้วก็ถ้าคุณเรียกรถที่เป็นรถตามแอปพลิเคชันตรวจตราให้ดีๆนะคะคนที่เป็นเพื่อน ช่วยดูเพื่อนหน่อยถ้าเพื่อนเมาเขาไม่ขับแล้วเขาทิ้งรถไว้สิ่งที่เราช่วยได้คือรถที่เพื่อนขึ้นตรงกับในแอปหรือเปล่านู่นนี่นั่นบางทีรถที่มาอาจจะดูดีกว่าที่เรียกในแอปโหมันเหมือนพิเศษอะเหมือนได้แบบจ่ายเท่านี้ได้อันนี้เลยแต่บางทีการที่มันไม่ตรงปกมันก็อาจจะไม่ได้ดีนักนะคะเอาที่มันชัวร์ๆก็แล้วกันเพราะว่า เราก็ไม่อยากจะให้พูดว่า รู้อย่างนี้ไม่น่าเลยข่าวคราวตอนนี้มันเดาเอาแน่อะไรไม่ได้ขนาดเราระวังทุกอย่างไม่ได้พูดให้คุณผู้ฟังกลัวนะคะแต่เราพูดเพื่อให้เราเฝ้าระวังดูแลไปด้วยกันและถ้าเกิดรู้สึกว่า ไม่ไหวจริงๆเพื่อนอย่าทิ้งเพื่อนนะคะอย่าทิ้งกันตรงก่อนเข้าด่านแล้วก็บอกไปแล้วนะและให้คนเมาเดี๋ยวไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ต้องเซฟกันไว้แล้วก็เมาแล้ว นอน จริงๆนะเมาแล้วนอนแต่ถ้าไปเป็นไปได้อย่าไปถึงขั้นเมาแล้ว ภาพตัดอันนั้นน่าเป็นห่วงมันห่วงหลายเรื่องกันนะคะก็ดูแลตัวเองกันเพราะอะไรเราพูดเรื่องนี้ไปมันก็เท่านั้นแหละคุณผู้ฟังทุกคนโตแล้วทุกคนเรียนมาตำราเดียวกันการกินเหล้าสูบบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดียาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมน้ำเปลี่ยนนิสัยจากคนที่ไม่เคยคุยก็คุยเก่งอ่ะเพราะฉะนั้นระวังแต่สิ่งหนึ่งที่ยังยังต้องดูแลกันอยู่คือเมื่ออยู่ในที่เที่ยวอย่าปล่อยแก้วของคุณเอาไว้บนโต๊ะและทิ้งมันไปนะคะถ้ากลับมาเปลี่ยนแก้ว เราไม่รู้เลยว่าอะไร อย่างไรเวลาคนจะหย่อนอะไรลงไปในแก้วมันทำได้ง่ายมากอ่ะฝากเอาไว้เพราะวันนี้วันศุกร์ค่ะดูแลตัวเองกันเยอะๆก็แล้วกันนะคะในการดูแลมันมีดูแลหลายมิติเสาร์อาทิตย์นี้ใครวางแผนที่จะดูแลตัวเองในการซักผ้า เก็บบ้านอ่ะบางคนรอเสาร์อาทิตย์ที่จะทำบ้านอันนั้นทำหรือรอที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือบางคนที่ส่งข้อความหาอ้อมว่า เออผมไม่ต้องซ้อมวันหยุดแล้วครับผมได้หยุดสามวันติดเลยครับเพราะหมอสั่งให้หยุดขอให้คุณมีช่วงเวลาสามวันนี้ที่พักฟื้นและตื่นมาสดชื่นในวันจันทร์นะคะอันนั้นก็ดูแลตัวเองและการดูแลอีกอันหนึ่งก็คือการเติมดอกเบี้ยให้เงินของคุณมันมากขึ้นค่ะกับดอกเบี้ยดีต้องรีบคว้าโอกาสแค่เอื้อมกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษของธนาคารออมสินรับดอกเบี้ยสูงสุดคุ้มมีให้เลือกทั้งแบบห้าเดือนและเจ็ดเดือนสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนรับอัตราดอกเบี้ย หนึ่ง จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือน รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท รับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล โดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษี ฝากได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึง สามสิบ กันยายนนี้ หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลง เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคนรู้ใจแมว และโปเต้ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน
อ่ะ มา พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ ฮัลโหล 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 ศูนย์สองหกหกห้าแปดสามเจ็ดสาม โทรมาก็เจอเผือกเติ้ลแล้วก็หอม แต่บางที บางทีก็เจอ อ่ะ พี่อ้อยบ้าง บางทีวันนั้นก็เจอพี่เกลือ บางทีก็เจอพี่อั๋น นานๆทีก็เจอพี่อ้อม แต่พุธหน้าน่าจะเจอครบทีมค่ะ เผือกเติ้ลหอมพร้อมๆกันกับนี่เลย ขอบคุณกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม โปเต้ ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ห้าโมงเย็นกับอีก สี่สิบ นาทีนะคะ ต้องบอกว่าในหลายพื้นที่รถติด แต่ถามว่าคุณผู้ฟังแปลกใจไหม บอกเลยว่าไม่ เพราะวันนี้ตรงกับวันศุกร์ค่ะ และเป็นวันศุกร์ที่ไม่มีฝนก็รถติดได้ เพราะเราพุ่งตรงที่จะไปที่ต่างๆ เพื่อหย่อนใจเรานะคะ ก็ขอให้คุณหย่อนใจให้ถูกที่ หย่อนใจให้ปลอดภัย และพักผ่อนให้เต็มที่ เจอกันวันจันทร์ ขอให้เสาร์อาทิตย์นี้ของคุณมีความสุขมากๆ และปลอดภัยจากทุกอย่างนะคะ เจอคนใจดีไม่ใจร้าย สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยปตทสผ
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวล้นฟ้าท้าทาย ฉันแค่คนที่เธออาจมองไม่เห็น ฉันแค่คนที่เธออาจดูไม่เด่น จะให้เธอสนใจคงไม่ง่าย ฉันเข้าใจว่าเราห่างกันแค่ไหน ฉันเข้าใจว่าเธออยู่สูงเท่าไหร่ จะรักเธอคงเป็นไปได้ยาก ทั้งทั้งที่รู้ตัวว่าควรยอมตัดใจ ทั้งทั้งที่รู้ตัวว่าเธอนั้นแสนไกล แต่ใจ ยังอยากให้เธอรัก รู้ดีไม่ดีสักอย่าง รู้ดีว่าเรามันต่าง แต่ฉันอยากขอโอกาสโปรดเธออย่าจากไป เพราะคนไม่ดีสักอย่าง อยากขอสัญญาจะทำทุกทาง ให้เธอรู้คนคนนี้ว่ามันมีค่ามากพอที่จะรักเธอ